ในตำรับที่บันทึกไว้นะครับก็คือพันหางกระรอกภูพานใช้ทำยานะครับอันที่สองคือพันเกริงกระเวียที่แก่งกระจานนะครับแล้วก็พันหมื่นสีที่นครศรีธรรมราชนะครับทีนี้นี่คือตัวกัญชาจะต้องรู้นะครับว่ากัญชานี่คือกัญชาไทยเมื่อประมาณ รัชกาลที่6นะครับหลังจากรัชกาลที่5ให้กะเหรี่ยงปลูกกัญชาพันตะนาวสีก้านแดงมีกลิ่นรสหอมมากรัฐบาลไทยรัชกาลที่6ก็เลยทำเป็นบรรจุถุงละ50กิโลเราส่งออกดีบุก ไม้สักข้าวและกัญชานะครับในสมัยรัชกาลที่6ไม่ใช่หางกระรอกภูพานนะครับเป็นพันตะนาวสีก้านแดงปลูกที่เพชรบุรีเป็นที่ส่งออกนะนั่นคือกัญชาส่งออกรุ่นแรกรุ่นที่2ที่กัญชาเรารู้จักก็คือสมัยสงครามเวียดนามสมัยเวียดนามมาตั้งฐานทัพอยู่ที่อุดรธานีใช่ไหมครับแหล่งกัญชาจริงๆแล้วเนี่ยมันที่ปลูกเอาไปสูบนะครับต้องเป็นกัญชาด้ายแดง ปลูกที่จังหวัดนครพนม สกลนครเป็นกัญชายานะครับนครพนมเป็นกัญชาสูบนะครับคนละพันนะทีนี้กัญชานี่ถ้าเราไปดูดินนครพนมมันเป็นดินสีดำเรียกว่าดินดงมันจะเป็นสีดำๆนะครับแต่ถ้าไปดูที่นครพนมมันจะเป็นดินลูกรังเป็นดินแดงนะครับนะเพราะฉะนั้นกัญชาสูบที่ดังนะครับไม่ใช่กัญชายานะกัญชายาคือหางกระรอกภูพานกัญชาสูบก็คือด้ายแดงแม่น้ำศรีสงคราม เข้าใจนะครับแม่น้ำศรีสงครามนี่จะเกิดอยู่ที่อุดรธานีนะครับไหลขึ้นมาสกลนครวกไปบึงกาฬนะครับแล้วก็ไปออกแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมที่อำเภอตำบลไสยบุรีจังอำเภอท่าอุเทนเพราะฉะนั้นลุ่มแม่น้ำสงครามก็คือท่าอุเทนศรีสงครามโพนสวรรค์เป็นแหล่งปลูกกัญชาไทยสติ๊ก เคยได้ยินไหมฮะคือกัญชาด้ายแดงนะครับในสมัยก่อนเนี่ยปปส.บอกว่าในปี 2529 เนี่ยเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไล่จากปากน้ำชัยบุรีนะครับที่ไล่ขึ้นมาเบื้องประมาณ15กิโลสองฝั่งนะครับกัญชาล้วนๆเลยนั่นคือแหล่งออกกัญชาที่เข้าจากทั่วโลกเรียกว่ากัญชาด้ายแดงนะครับการปลูกกัญชาด้ายแดงนี่มีชื่อเสียงคือทหาร GI มารู้จักพอสงครามเวียดนามเลิกก็ไปเผยแพร่รู้กันทั่วโลกจึงยกให้กัญชาไทยเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกเข้าใจไหมครับนะครับทีนี้พอเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกนี้พันธุ์นี้คือพันธุ์ซาติว่านะครับปรากฏว่าประมาณ50ปีก่อนนี่อิสราเอลเป็นประเทศที่อยู่ในทะเลทรายเข้าใจไหมครับมันปลูกพืชไม่ได้ก็เห็นว่ากัญชานี้ต้องการเยอะก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์หางกระรอกนี่ครับกลับไปอิสราเอล ไปปลูกนะครับนักวิทยาศาสตร์อิสราเอลปลูกไม่ขึ้นครับ ปลูกกัญชาเราไม่ขึ้นใช่ไหมครับสุดท้ายนะครับก็เลยมาที่อุดรธานีให้ คนจัดหาแรงงานน่ะ คือแต่เก่าเราส่งแรงงานไปซาอุใช่ไหมครับก็เลยให้ไปหาแรงงานเขาก็เลยไปหาคนมาจากหนองคายกับนครพนมได้80คน ที่ หัวหน้าบริษัททำงานก็เลยเอาคน80คนนี้เอาไปสอนอิสราเอล8ปีมันถึงปลูกเป็น นะคนรุ่นนี้อยู่อิสราเอล8ปีเมื่อ50-40 ปีแล้วตอนนี้กลับมาแล้วนะครับตอนนี้เราไปตามมาแล้วครับอายุ86ปีคนหนึ่ง86ปีเนี่ยอยู่ที่อุดรธานีที่อำเภอเพน81อยู่ที่หนองคายไปมาอยู่กับฝั่งโน้นเลยแล้วไปตามคนที่ไปสอนอิสราเอล แสดงว่ากัญชานี่เมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับ ประเทศไทยใครไปสอนครับคนไทยใครทำยาเป็นครับคนไทยแต่เรากำลังรอซื้อกัญชาจากเมืองนอกดีไหมครับ มีคนบอกว่าคนไทยปลูกกัญชาไม่เป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าผู้เชี่ยวชาญที่คุณพูดเนี่ย คนที่สอนเขาอยู่ประเทศไทยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นใครบอกว่าประเทศไทยไม่มีเมล็ดพันธุ์กัญชาจริงไม่จริงครับ คนไทยปลูกไม่เป็นจริงไม่จริงครับ ทำยาไม่เป็นจริงไหมครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่เป็นจริงทำไม่ได้สักอย่าง <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับเรากำลังพูดว่าเราจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่คือกัญชา50กิโลส่งออกโดยรัฐบาลไทยไทยสติ๊กนะครับแบงกอกไทยแลนด์เป็นกัญชาพันตะนาวสีก้านแดงปลูกโดยรัชกาลที่ให้เมล็ดพันธุ์ไปให้กะเหรี่ยงปลูกเข้าใจไหมครับนี่คือกัญชาแรกๆที่เราส่งออกเป็นสินค้า50กิโลนะครับเพราะฉะนั้นกัญชานี่ พันธุ์ซาติว่านะครับหางกระรอกนี้ยืนยันนะครับเป็นกัญชาลุ่มแม่น้ำสงครามกับเทือกเขาภูพานเป็นกัญชาพันธุ์ไทยนะครับเข้าใจไหมฮะอันนี้แยกกันนะในขณะเดียวกันนะครับพืชกัญชามันเกิดอยู่ที่อัฟกานิสถานที่พวกเขาฮินดูกูดเรียกว่าพันธุ์อินดิก้า คนที่สองนะครับพันธุ์หางกระรอกเนี่ยครับตชด.บอกว่าเราเขาไปตัดมันสูงประมาณ3เมตรแล้วเวลาไปตัดนี่เหนื่อยมากครับเข้าใจไหมครับเพราะว่ายางมันจะเหนียวมากอะนะครับทีนี้ผมก็ถามว่าทำไมเนี่ยตั้งแต่2522นี่เราไล่ตัดกัญชากันตลอดเนี่ย ทำไมกัญชามันไม่หมดก็บอกว่ามันรู้กันหมอ ตอนดอกออกชาวบ้านไปตัดดอกออกแล้ว ให้ตำรวจไปตัดต้นที่มันไม่มีดอก <laughs> เพื่ออนุรักษ์พันธุ์กัญชาไว้ก็จะ <laughs> โอเคก็เป็นทิก <laughs> คือไม่รู้อันนี้ชาวบ้านบอกเขารู้กันนะคนในพื้นที่เขารู้กันแหละว่ามันเสียดายของดีใช่ไหมครับกฎหมายเปลี่ยนได้แต่กัญชามันเดี๋ยวตายหมดมันหายพันธุ์ไม่มีนะโอเคนะครับ